ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่เรามีรักษาการนายกรัฐมนตรีนะครับ แล้วก็มีเรื่องราวที่เป็นการหลอกลวงต้มตุ๋นกันเยอะแยะเต็มไปหมดนะครับ
ครับ
เอ่อทั้งในกรุงเทพในต่างจังหวัดและแม้กระทั่งล่าสุดก็บอกว่าขนาดระดับผู้จัดการแบงก์ยังโดนตุ๋นน่ะยังโดนตุ๋นไปเป็นล้านน่ะก็เลยหยิบประเด็นนี้ขึ้นมาบอกโอ้โหนี่มันเป็นมหานครของการลวงหลอกนะหลอกรวยก็มีหลอกจนก็มีนะครับถึงขนาดบางคนเนี่ยหลอกกินเงินหลวงก็มีนะครับจนกระทั่งโดนไล่ออกจากราชการ
อืม อืม
ก็คือคนที่ทำงานเป็นใช่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่อยู่ในปปชอ่ะ
เป็นปปชด้วยนะ เป็น ไอ้ไอ้ไอ้ที่เจ็บก็คือเป็นเล็กเป็นเป็นตำแหน่งสูงในปปชเนี่ยครับเจ็บปวดมาก
โดนเช็คบิลอ่ะ เออ ใช่ใช่นะฮะ
อืม
แล้วบางบางบางกรณีก็มีหลอกให้ดีใจนะครับก็ต้องยืมคำของอาจารย์สุรชัยบอกว่าคุณหลอกดาวคนเป็นเจ้าหนี้เนี่ยโดนหลอกให้ดีใจมาหลายต่อหลายครั้งแต่ยังไม่เคยได้ดีใจเลยนะครับตรงนี้เนี่ยก็ก็เลยหยิบเป็นประเด็นนะครับแล้วอยากจะให้อาจารย์สุรชัยช่วยเปิดประเด็นหน่อยสิครับว่าการหลอกลวงต้มตุ๋นเนี่ยดูเหมือนว่ามันเกิดขึ้นในยุคเวลาที่
ครับ อืม
เอาเงินไปออกดอกออกผลแล้วมันไม่ค่อยเป็นเป็นโลเป็นพายไงก็เลยมีคนมาช่วยเอาเงินไปออกดอกหลอกให้เอาเงินไปออกดอกแล้วก็จ่ายผลตอบแทนดีๆพอเอ่อพอเหยื่อตายใจก็ปุ๊บไปหมดเลยตรงนี้ตรงนี้เป็นอย่างนั้นป่ะอาจารย์สุรชัย
คือแหมมันก็ผมคิดว่ามันน่าจะมีลักษณะแบบนี้มานานแล้วนะ
อืมใช่
แล้วก็ผมว่ามาน่าจะมีมากมากกว่าที่เราคิดเยอะอะ
ครับ
อืม
มีมีมีก็เรียกแอบแอบซ่อนๆหรือว่าวงเล็กหน่อยไม่ค่อยมีข่าว
อ่าฮะ
อันนี้พอดีช่วงหลังนี่อาจจะเป็นเพราะว่า แต่ละเรื่องนี่มันโหยอดตัวตัวเงินเยอะๆงั้นเลยนะ
โอ้โหเป็นพันพันล้านอ่ะ
ใช่ไหม
นะฮะ
เออแล้วก็อย่างกรณีทุจริตในตำแหน่งหน้าที่เนี่ยก็เล่นกันที่ห้าหกร้อยล้านเนี่ย
ครับ
สี่ห้าร้อยล้านเนี่ยแสดงว่าก็
ใช่ ใช่
ก็เหมือนกับว่าถ้าถ้าเป็นจริงอย่างนั้นก็แปลว่า เออ แบบทำทั้งทีก็ทำให้มันเยอะไปเลย
อืม
เราเคยได้ยินอธิบดีอธิบดีท่านหนึ่งจำได้ไหมแต่เอ่อสรรพากรเนี่ยเออก็เป็น
ครับ ฮะ ฮะ
อืม
เป็นหลักร้อยนะร้อยล้านนะ
โอ้หลายร้อย
ใช่
หลาย
หลายร้อย
ใช่ใช่
ร้อยนะ
ตอนนั้นโกงแวตเป็นเป็นพัน
ใช่ อ่าสะสมทองคำ
เป็นพันเลยนะ
โกงแวตโกงแวตเป็นพัน
ตุน <laughs> แล้วเอาไปเปลี่ยนเป็นทองคำไม่ไม่เก็บเป็นเงินสดอ่าฮะ
เออ เออ เออคราวนี้คราวนี้เป็นอย่างนี้ผมเข้าใจว่าในในวงการนะ มันน่าจะมีมีทั้งดีและไม่ดีปนกันอยู่นานแล้วล่ะ
อืม ครับ
เพียงแต่ว่าปู่ในช่วงนี้มันอาจจะเป็นเพราะว่าผมว่ายุคนี้เนี่ย เอ่อข่าวสารโซเชียลมีเดียมันเร็วนะ
อืม
นะแล้วก็ช่องทางต่างๆเวลาเสพข่าวหรือว่าเวลาออกมันเยอะ พอเข้าไปดู TikTok ทีโอ้โห
อืม
มันทุกช่องเลยนะตอนนี้ก็ทุกทุกอะไรผู้ประกาศข่าวผู้อ่านข่าวทุกช่องอ่ะ
อ่า
เขาก็อาศัยช่องทางโซเชียลมีเดียเป็นผู้นำเสนอ
ครับ อ่า
ซึ่งก็น่าติดตามดีเป็น
ครับ
short message สั้นๆนะ
เออเออ
อันนี้ก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าโอ้ยนี่ก็มีไอ้นั่นก็เกิดไอ้นี่ก็เกิดเชียงใหม่อีกแล้วเชียงใหม่ก็พันเจ็ดร้อยล้านอ้าว
อืม ครับ <chuckles> ใช่
ใช่ครับ
ยูทูบเบอร์อีกสองพันล้านแน่
เออโอ้โห
โอ้แสดงว่าเล่นกันวงใหญ่มาก นะ
ครับ นี่แสดงว่าคนไทยนี่รวยรวยหรือเปล่าอย่างเงี้ย
ก็
หรือยังไงมันมีเงินมาเสียหายได้เป็นเป็นร้อยร้อยพันพันล้าน
คือ คืออันที่หนึ่งเนี่ยผมคิดว่าผมคิดว่าการโกงกันหรือหลอกล่อหลอกลวงกันมีมานานและมีเยอะ อันที่สองเนี่ยมันมาประจวบเหมาะกับสถานการณ์ทางเศรษฐกิจ
ครับ อือฮึ
ผมคิดว่ามันมีส่วนนะ
ครับ
มีส่วนนะตั้งแต่กี่ปีมาแล้วอาจารย์ละครับที่ดอกเบี้ยต่ำเตี้ยติดดินมากี่ปี
ครับ
อืม
คนคนมีเงินเก็บก็ไม่รู้จะทำอะไรจะไปจะไปซื้อ พันธบัตรก็โอ้โหนานนานจะไปซื้อหุ้นก็ไม่เป็น
ครับ
ใช่ไหมหันไปเล่นคริปโตให้ดูเท่หน่อยอะไรหน่อยก็โดนเข้าไปซะโอ้โหนี่ก็โดนหนัก
อืม อ่า ครับ
อืม
นะครับล่าสุดที่ที่เชียงใหม่นี่ก็คริปโต
อืม สองพัน
ขุดคริปโตขุดคริปโต
คริปโต
อ่า
ครับ
ทำเหมืองขุดคริปโต
อืมทำเหมือง
ครับ อืม
อ่ะเนี่ยมันไปมันไปในเรื่องเรื่องของ ผลตอบแทนที่
อืม
ที่ที่คนสังเกตดูว่าคนกลุ่มที่มีเงินเนี่ย เขาก็จะเล่นคนที่ที่มีเงินเก็บ
อืม ครับ
บางคนน่าจะเก็บไม่เยอะหลักแสน
อ่าฮะ
บางคนก็เก็บเป็นหลักล้านเป็นอะไร
ครับ
แล้วก็รูปแบบเหมือนกันเลยก็คือ
อืม
ระดมทุน
ครับ
โดยมี issue ขึ้นมาเรื่องอะไรก็ตาม
เออ
แล้วก็มีประกาศผลตอบแทนให้แบบยังไงก็ไม่
เออ
เมื่อไหร่ที่ประกาศผลตอบแทนเป็นสิบ สิบห้า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
แล้วจ่ายทุกเดือนด้วยนะ
อืม
อันเนี้ยอันนี้ชัดเลยว่ามาแล้ว
อืม
อันเนี้ยลูกโซ่แน่
อืม
มันไม่มีอะไรหรอกที่มันให้ผลตอบแทนอย่างนี้ทุกเดือน
ครับ อืม
อันที่สองการันตีว่าเงินต้นไม่หายเนี่ยใช่ละ
ครับอ่าฮะ
ไม่มีหรอกครับ
อืมไม่มีในโลกนี้
<laughs>
ไม่มีลงทุนอะไรไม่มีเงินหายนี่
<laughs> อืม
นะอาจารย์
ครับ
ซื้อทองมันยังตกเลย
ครับ
ครับอืม
<laughs>
ยกเว้นว่าอย่างซื้อสลากเงี้ยโอเค
อืม
ครับ
ซื้อสลากแล้วไปเล่นเอาหวยเอาอย่างนี้ก็
ใช่
ก็ต้องไปดูว่าหน่วยงานไหนเขาทำเขาขายแต่นี่เมื่อไหร่เป็นบุคคลเนี่ยโอ้โหอันตราย
ครับ ครับ เออ
เพราะฉะนั้นเนี่ย
อือฮะ
เขาก็ไปจับกลุ่มเป้าหมายที่มีเงินเก็บ ที่ต้องการผลตอบแทนเยอะๆนะครับก็จะตกเป็นเหยื่อง่ายหน่อยเพราะว่าเอาผลตอบแทนมาล่อ
อืม อืม ครับ เออ อืม
นะครับ
อืมฮึ
อีกอีกรูปแบบหนึ่งที่ผมคิดว่ามีอยู่แล้วก็ณขณะนี้ถ้าเปิดมือถือขึ้นมาตอนนี้นะ
ครับ อืม
อืม
ครับ
ก็มีอยู่ครับ
อ่าฮะ
มันมีกลุ่มที่เรียกว่าขายตรง
เออ ครับ
ออนไลน์อะครับ
เออ
แล้วเขาก็ recruit คนให้เข้าไปเรียนหลักสูตร อ่าเกี่ยวกับเรื่องออนไลน์ในราคาถูก
อืม
โอ้ใช่ใช่ใช่ตอนนี้แล้วแล้วโฆษณาผ่านคลื่นวิทยุหลักด้วยนะ
ๆครับ
เออจากหลักหลักพันเหลือแค่หลักสิบอ่ะ
แล้ว อ่า แปดสิบเก้ามั่งเก้าสิบแปดเก้าสิบห้ามั่งอะไร
ผมก็งง เออ ครับ
แล้วแล้วบางคนก็ไปเอาคนรายการดังๆอย่างเช่นโหนกระแสที่เขาเคยไปออก
อ่า
หรืออายุน้อยร้อยล้านที่เขาเคยไปออก
อืม
อันนี้ต้องเข้าข่ายสันนิษฐานไว้ก่อน
เออ
เพราะว่าผมลองแล้วนะ <laughs> ถึงมาพูดเนี่ย
อืม
<laughs> เอาทดสอบดูใช่ไหม
ผมว่าลองดู ผมยอมเสียว่าเอ้ยแปดสิบเก้าบาทมีอะไรบ้างก็ลอง
อ๋อ ครับครับอ๋ออาจารย์ไปอาจารย์สุรชัยไปตีตั๋วมาลองดูใช่ไหม
จ่ายแล้วครับแล้วก็ไปอบรมมาแล้วสี่วัน
โอ้ยเหรอเป็นยังไงครับ
ทางออนไลน์นะ
เออ
ก็เขาก็ หมุนเวียนเปลี่ยนมาทุกวันแต่ก่อนจะพูดเรื่องเนื้อหาซึ่งมีอยู่ประมาณสัก
ครับ
สิบเปอร์เซ็นต์
อืม
เออ
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะบิวให้เรารู้สึกโอ้โหอยากได้ใครมีมากเลย
อืม
อ๋อ
แต่คนนี้ก็เก่งคนนี้ก็รวยเด็กคนนี้คนนี้คนรุ่นใหม่นะแป๊บแป๊บได้เอ่อก็เรียกรถซุปเปอร์คาร์สี่คันสองคัน
โอ้โอ้โห
มีคอนโดมีอะไรเงี้ยเขาก็จะบิวให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยธุรกิจนี้ดีไหม
โอ้โห อ่าอ่าอ่า
ธุรกิจนี้ รวยเร็วเว้ย
ครับ
แล้วก็ง่ายๆเลยไม่ต้องทำอะไรก็สมัครเป็นสมาชิก
อืม
ก็ประมาณสัก
ครับ
ห้าพัน กว่าบาท
อ่า
แล้วก็แต่ว่าไม่ต้องเหนื่อยมากก็คือแนะนำหาสมาชิกต่อ
อ๋อหาเหยื่อมาต่ออ่าฮะ
หา downline ตัวเองต่ออีกสักสิบคนต่อไปต่อไปต่อไป
ครับ เออฮะ
ห้าพันกว่าบาทเอง
อ๋อ
พี่บ๊วยก็ไม่ต้องถามนะว่าผมสมัครหรือเปล่า
ครับ <laughs> ไม่ต้องถาม
<laughs> เพราะว่าถ้าผมสมัครผมก็จะมาเลือกพี่บ๊วยกับอาจารย์อารักษ์เนี่ยเป็น downline ผม
<laughs> ไปช่วยกัน
เขาก็จะดูคนแล้วไปต่อกันไงไหม
อืม
เออ
เพราะนั้นก็อันนี้มันก็จะแฝงอยู่ถามว่า มันมีอยู่แล้วไหมมันก็มีมันก็รอแค่
ครับ
อืม
สุกงอมเป็นเป็นเรื่อง
อืม
ครับ
ผมเข้าใจว่าคนที่เกิดเรื่องเป็นพันล้านเนี่ยเขาตั้งใจมากกว่าตั้งใจโกง
อื
ครับแต่ว่าพอกลับมาฝั่งผู้ลงทุนเนี่ยผมก็ยัง
ม ครับ
ผมก็ไม่รู้จะ ไม่รู้จะอธิบายว่าไงนะ
อ่าฮะ
คือปกติแล้วการลงทุนด้วยเงินหลักแสนหลักล้านเนี่ย
ครับ
เอ่อผู้ลงทุนเนี่ยต้องต้องต้องก็ต้องวิเคราะห์ดีๆถูกไหม
อืม
ว่ามันเป็นการลงทุนอะไรชนิดไหนแล้วได้รับผลตอบแทนเป็นไง ถ้ามันไม่มีเหตุไม่มีผลไม่มีข้อมูลเลยแล้วบอกว่าลงปั๊บการันตีว่าลงแสนหนึ่งได้สองหมื่นเดือนหนึ่งได้สองหมื่นสองหมื่นบางคนบอกว่าลงสามหมื่นได้หมื่นห้าเลย
ครับ อืม อืมอืม
อืม
ครับ
ไอ้เหมืองขุดเนี่ย
อืม
ลงหมื่นสามหมื่นได้หมื่นหมื่นสี่พันห้าร้อยสองเดือนคืนทุน
อืม
โอ้ อ่าฮะ
ที่เหลือเป็นกำไรหมดอย่างเงี้ยครับ
ครับ
อันนี้ผมคิดว่าผู้ลงทุนก็ต้องก็ต้องก็ต้องมีสติ ยับยั้งนะคืออันนี้พอความโลภมันเข้าครอบงำก็หลงนะ
อืม อืมอืม ครับ
พูดอย่างนี้ไม่ได้ซ้ำเติมนะแต่ว่ามันเป็นเทคนิคจิตวิทยาของการดึงคนไปลงทุน
อะฮะ
ครับ
ครับ
นะครับแล้วก็ญาติผมเนี่ยญาติทางฝ่ายภรรยาผมเนี่ยที่เปิดร้านอาหารเนี่ยโดนไปประมาณหกล้านนะครับ
อือฮึ อืม ครับ ครับ
โอ้ครับ
โอ้โฮ
อืม
และเสียใจมากเลยทั้งตระกูลเลยนะเพราะไปชวนญาติมาด้วยนะ
อืมอืม
เออ
หมดเลยนะเงินเก็บมาก็โอ้โหน่าเศร้าใจมาก
ครับ
อันนี้คือเกิดก่อนหน้าพวกนี้ละ
อะฮะ
อืม
ก็เลยบอกว่ามีมาทุกยุคทุกสมัยพี่บวยอาจารย์
อ๋อ ครับ
เดี๋ยวมันจะยุคไหนจะมันแดงมากแดงน้อยเท่านั้นเอง
ครับ
ครับใช่
อะฮะ
ผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมคนที่มีหน้าที่หน่วยงานที่มีหน้าที่ก็ปล่อยอ่ะดูเหมือนปล่อย
เออ
ไม่เอาจริงไม่เข้มงวดอ่ะ
ครับ
คือถ้าจะตรวจจะจับจริงก็ไม่ต้องรอให้มันเสียหายแล้วค่อยมา
อืม
ไปตามจับถูกไหม
ใช่
อืม
ใช่
คุณเห็นอาการอย่างนี้เป็นการเข้าข่ายระดมทุนแน่นอนอย่างนี้ก็ต้อง
เออ อืม
ชาร์จเข้าไปแล้ว
อือฮึ
เพราะบ้านเรากฎหมายระดมทุนนี้ง่ายนิดเดียวนะ
ครับ อืม
คุณประกาศให้มีคนมาลงทุน แล้วก็มีผลตอบแทนให้
อะฮะ
มีระยะเวลากำหนดอันนี้เข้าข่ายลงทุนเลยนะ
ครับ อ๋อแล้วมันต้องขออนุญาตใช่ไหมกรณีแบบนี้อาจารย์
ต้องไปกลตอย่างเดียวเลย
อืม
อ๋อเออ
ง่ายมากเลยเขาถึงหลบไปเป็นอบรมไง
เออ ครับ
เอาอบรมแล้วคุณทำไมไม่อินเสิร์ตเข้าไปบ้างล่ะ
เออ
ไม่ส่ง
เออเออเออ ครับส่งสายเข้าไปเออไปล่อซื้อเออ
เออไม่ส่ง เออ ผมว่า อย่ารอให้มันเกิดเรื่องพอเกิดเรื่องอย่างเงี้ยมันโดนไปทีเท่าไหร่เก้าพันกว่าคนหมื่นคนเงี้ย
ครับ อืม
ใช่
อือฮึ
ใช่ไหมอาจารย์ Forex เนี่ยมัน
ใช่
อืม
Forex มันผิดเต็มๆอยู่แล้วตั้งแต่ไม่มีอนุญาตแล้ว
ผิดตั้งแต่ต้นอยู่แล้วครับ <laughs> ผิดตั้งแต่แรกเลยครับ
เออ
แล้วเวลาเขาจัดงานคนเป็นพันคนมีดารามา
ครับ
อืม
พูดเอ่ยอะไรเอ่ยเฮ้ย
อืม
ราชการเขาไม่มีหูไม่มีตาสิ่งเหล่านี้เลย
อืมอืม
อะฮะ
มันน่าแปลกตรงนี้ครับว่าทำไมต้องปล่อยมันเสียหายก่อนแล้วค่อยชาร์จ
ครับ
มันควรจะเล่นมีการเข้าไปตรวจสอบหรือกำกับหรือ
ครับ
อืม
จัดการถูกไหมครับ
อืม อือฮึ
เอาผมก็นึกไม่ออกนะครับว่าถ้ามันยังไม่เสียหายจนถึงขั้นเรื่องถึงตำรวจเนี่ย
ครับ
มันเป็นหน่วยงานไหนที่ควรจะทำหน้าที่พวกนี้
อืม ผมว่ากรณีนี้เนี่ยนะเท่าที่เท่าที่ติดตามดูนะเรื่องมันไม่ได้ไปโผล่ที่ตำรวจก่อนนะมันมาถูกเปิดโปงด้วยสื่อมวลชนด้วยด้วยด้วยข่าวก่อน
เดี๋ยวฝากให้อาจารย์อารักษ์ลองชำแหละ อ่า
แล้วตำรวจถึง
ครับ
ใช่
ถึงเอ่อเข้ามารู้สึกว่าเฮ้ยอย่างนี้นิ่งเฉยไม่ได้แล้วต้องยื่นมือเข้ามาเพราะมันเป็นข่าวแล้วเออมันมันก็แปลกนะโดยกลไกปกติมันไม่ทำหน้าที่อ่ะเออาต้องเป็นข่าวก่อนแล้วหน่วยงานที่มีหน้าที่รับผิดชอบถึงจะยื่นมือเข้ามา
อืมอืม ครับ
ครับ
อืม
จัดการแก้ไขอ่าฮะ
ผมว่าผมว่าบางทีก็อาจจะต้องไปติดดาบให้กับสคบ
เออ ครับ
นะครับเพราะว่าสคบเนี่ยคือเขาบอกว่าถ้าไม่ไม่มีเรื่องแล้วไม่มีคนไปร้องเนี่ยเขาก็ไม่สามารถเข้ามายุ่งได้
อืม ครับ เออ
อันนี้เท่าที่ผมทราบว่าภารกิจก็เป็นอย่างนี้จริงๆ
เออ ครับอืม
คือไม่ต้องมีผู้เสียหายมีก็ผู้บริโภคเสียหายแล้วอะไรแล้วเนี่ยก็เอาทั้งหมดไปร้องเรียน
อืม ครับ
ผมว่าน่าจะไปติดติดดาบให้เขาอะ
อืม
แต่เป็น before and after ไม่ใช่ว่าโอ้โหปล่อยให้มันเสียหายก่อนได้ยังไงอะ โดยเฉพาะแชร์ลูกโซ่นะครับ
ครับ เออ
ครับ
เออเออ
จริงๆอันนี้เป็นทางตำรวจเขาจะมีหน่วยงานเรื่องจัดการเรื่องไอ้ตำรวจเศรษฐกิจอะ
ใช่ใช่ใช่
แต่ไอ้คนก่อนไปถึงมือตำรวจอะก่อนจะเรื่องเสียหายก่อนเรื่องจะจะโกงกันนะ
เออ อืม
หน่วยงานไหนฮะผมนึกไม่ออกจริงต้องให้พี่บอยอาจารย์
ครับ
อืม
อารักษ์ช่วยกันคิด
เออ
อืม
มันก็มันก็น่าจะเป็นสคบอะเป็นเป็นหน่วยงานเอ่อเริ่มต้นในการที่จะเป็นปากเป็นเสียงให้กับผู้ผู้ที่ได้รับความเสียหายที่ผู้ที่ถูกฉ้อโกงไอ้กรณีการฉ้อโกงมันก็มีตำรวจเอ่อเศรษฐกิจอยู่นะที่ที่ดูแลกฎหมายเรื่องเรื่องการกู้เงินอันเป็นการฉ้อโกงประชาชน